ครับพอดีจะปรึกษาว่าพอดีผมเป็นรถตู้ที่วิ่งตามรถตู้สาธารณะอะครับ
ครับ
แล้วคราวนี้พอดีไปวางเครื่องเป็นรถตู้นิสสันนะครับแต่ไปวาง body ไอ้สองรถตู้โตโยต้าครับ2
ครับ
TR ครับ
วาง 2 TR ครับผม
พอมาวิ่งวิ่งตอนออกมาแรกๆมันวิ่งได้ปกติอะครับไปติดแก๊สอะไรก็วิ่งได้ปกติ
2 TR เบนซินนะ 2 TR เบนซินครับผม
เบนซินครับเบนซินครับ
นะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แล้วก็ขับมาได้สักพักมันมีอาการเบาดับอะครับ
อันดับแรกเลย
ครับ
ตอนวางใหม่ๆขับดีปกติ
คืออัตราการเร่งทุกวันนี้ก็ปกติดีนะครับแต่ว่ามีปัญหาคือแค่
ครับ
จังหวะเบาแค่เดียวอย่างเดียวเลยอะครับ
ใช้แก๊สใช้น้ำมัน
เบาปุ๊บมันก็เหมือนดับไปเอง
ใช้แก๊สใช้น้ำมันครับ
อะไรนะครับ
เบาดับตอนใช้แก๊สหรือใช้น้ำมันครับ
ใช้แก๊สครับแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะว่าเปิดแอร์ด้วยพอเปิดแอร์ปุ๊บเหมือนว่ารอบเครื่อง ตอนเดินเบารอบเครื่องจอดอยู่เฉยๆมันแค่400 500เองครับ
โอ้ต่ำไปครับ400 500ต่ำไปนะคราวนี้ถ้าอันนี้นะถ้าแวริ่งสายไฟมาครบ
ต่ำไปใช่ไหมครับ
เดินเบาจะต้องอยู่ประมาณ750บวกลบหรือ850บวกลบ
ครับ
นะถ้าแวริ่งสายไฟมาครบนะท่านวางมานานยัง
ครับ ครับ ตอนวางมาเดือน5ครับแต่ว่าพอวิ่ง เดือน5ปีที่แล้วพอวิ่งมาประมาณ3-4 เดือนนะครับมันก็ปกติมาเป็นเดือนพฤศจิกาครับ
โอเคคราวนี้
พฤศจิกาธันวาอะไรเงี้ยพอมัน
ท่านทำอะไรมาแล้วดูแลอะไรมาแล้วบ้างเบื้องต้นก่อนไหม
มีอาการก็คือเริ่มเบาแล้วก็ดับ อะไรนะครับ
ท่านดูแลอะไรมาแล้วเบื้องต้นบ้างครับยกตัวอย่างเช่น
เบื้องต้น เบื้องต้นชุดคอยชุดหัวเทียนเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
เป็นของแท้ไหม
ทุกอย่าง ครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
เป็นของแท้ไหมครับเป็นของแท้ไหม
เบื้องต้นน่าจะเป็นของแท้นะครับเพราะว่าให้วันนั้นมันเหมือนว่ามันมีอาการคือว่า
ของแท้
ความร้อนมันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือน
ครับ
ก็คือทำทุกอย่างหมดเลยประมาณ
ครับ
เปลี่ยนทุกอย่างหมดเลยครับพอดีลูกน้องไปขับอะไรเงี้ยครับแล้วลืมปิดฝาหม้อน้ำอะครับก็เลยมีความร้อนขึ้นก็เลยยกไปทำที่ร้านอะไรเงี้ยครับ
โอเค อ๋อฮีท เปิดฝาเนาะคราวนี้ก่อนที่ความร้อนจะขึ้นก็มีอาการนี้แล้วถูกไหมเบาดับเนี่ย
ใช่ครับเปิดฝาอะไรเงี้ย ก่อนที่มีความร้อนจะขึ้นเนี่ยที่ลูกน้องลืมเปิด ลืมปิดฝาหม้อน้ำนะครับ
ครับ
เพราะว่ามีอาการเบาดับแต่ว่าเราไม่มันมีลูกน้องน้องคนหนึ่งเขาใช้เหมือนเป็นกล่องป่ะครับกล่องคันเร่งอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนว่ามาตั้งรอบให้มันสูงขึ้นนะครับเป็น700อย่างเงี้ยครับ
อ๋อคันเร่งไฟฟ้า โอเคแปลงระบบไฟมา
มาหมุนเอาครับหมุนว่าให้รอบมันคงที่ที่700คราวนี้อาการเบาดับก็จะไม่เกิดขึ้นเลยครับ
ครับครับ ครับ แต่ตอนนี้กลับมาเกิดขึ้นอีกแล้ว
ใช่ ไม่ครับคือตอนนี้ติดโควิดก็เลยไม่ได้ขับแต่ว่าพอถ้าเราไม่ใช้กล่องตัวนี้ช่วยอะครับมันก็จะเบาดับอยู่ดีอะครับเพราะเหมือนว่ารอบมันอยู่แค่400 400เองครับพอโดนแอร์ฉุดขึ้นมาอะไรเงี้ย
ใช่คราวนี้
แต่ก่อนเปิดแอร์วิ่งมันไม่ดับอะครับใช่
ใช่อันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือรถเนี่ย
เอ้ย
เขาเรียกว่าข้ามสายพันธุ์มาจากนิสสันมาเป็นเครื่องโตโยต้านะครับแต่เครื่อง 2TR ตัวนี้ทนอยู่แล้วไม่มีอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้นะครับคราวนี้ถ้าท่านวางเครื่องมาแล้วเนี่ย ช่างนนท์ที่พูดไปตอนแรกว่าสายไฟ wiring ครบไหมเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าถ้า wiring ครบเนี่ยเขาจะมีปลั๊ก diagnostic หรือปลั๊ก OBD ให้จับโค้ดได้ด้วย ถ้า wiring ครบนะแต่คราวนี้ถ้า wiring ไม่ครบนะครับแล้วต้องใส่กล่องดันไฟช่วยกล่องเพิ่มกระแส ภาระโหลดเพิ่มเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรครับตัวชดเชยรอบเดินเบาเบนซินเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่าหรือตัวลิ้นปีกผีเสื้อนะครับเปิดปิดไม่สมบูรณ์หรือเปล่าเราได้ทำการล้างตัวชดเชยรอบเดินเบาเบนซินแล้วหรือยัง
ครับ
นะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถที่ถูกวางเครื่องมา
ครับ
ข้ามยี่ห้อนะครับถ้าสายไฟไม่ครบมีผล
ครับ
นะครับอันดับแรกเลยสายไฟไม่ครบมีผลมากนะครับถ้า
อืมครับ
wiring ให้ครบจริง นะครับจะต้องมีปลั๊ก OBD ที่สามารถอ่านค่า ปัญหาผ่านกล่อง ECU ของเครื่องตัวนี้ได้ด้วยยิ่งแจ๋วเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วช่าง wiring สายไฟที่เขาชำนาญเนี่ยนะครับเขาจะทำปลั๊ก
ครับ
OBD ให้จับโค้ดได้ด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่าจะได้รู้ว่ากล่อง
ครับ
ECU ใบนี้เครื่องตัวนี้มีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับแต่ถ้าท่านลองล้างอพอดีถามมาท่านยังไม่ได้พูดถึงการล้างตัวช่วยรอบเดินเบาเบนซินแต่ท่านใช้ใส่กล่องเข้าไปเพิ่มรอบ
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น
ครับใช่ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาได้ล้างลิ้นปีกผีเสื้อแล้วไม่หายหรือเปล่าก็เลยใส่กล่องตัวช่วยรอบ
อืมครับเพราะว่ามาโทรมาปรึกษาเพื่อว่ากะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะเข้าไปหาช่างดน
ข้อมูลตรงนี้ไม่มี ครับ ครับเคสนี้ต้องดูละเอียดครับอันนี้เคสนี้จริงๆแล้วในกรณีที่มาหาผมเนี่ยผมสามารถทำได้นะแต่นะครับ
ครับ
แต่เร่งไม่ได้เพราะว่าบางทีต้องจอด
ครับ
หลายวันต้องบอกก่อนนะครับแล้วก็ต้องรบกวนนัดคิวล่วงหน้าอันนี้ในกรณีที่สะดวกที่ผมนะครับต้องบอกก่อนออกตัวก่อนนะเพราะว่าอันดับแรกเลยช่างนนท์จะเช็คละเอียดนะครับต้องตรวจเช็คอย่างที่บอกไปนะครับก็คือระบบไฟว่าไฟของท่าน
ครับ ครับ ครับ
wiring มาครบหรือเปล่า นะครับถ้าต้องใส่ตัวช่วยรอบมาอย่างนี้ผิดปกติครับปกติแล้วรอบเดินเบาเขาจะต้องคงที่นะครับอยู่ประมาณ850บวกลบนะครับเครื่องเดิมเป็นเครื่องดีเซลหรือเบนซินครับของท่านนิสสันนะ
เครื่องเป็นเบนซินครับแต่ว่าแต่เบื้องต้นคือแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นเครื่องเบนซินแล้วคราวนี้ผมเปลี่ยนอันเนี้ยเป็นการวางเครื่องรอบที่สามแล้วครับเพราะว่ารอบที่สองเนี่ยผมไปน่าจะเป็นเครื่อง
ครับ
2RZ หรือสักอย่างเนี่ยครับแต่ว่ามันก็ขับมาแรกๆมันไม่มีอาการเหมือนกันแต่พ
ครับ ครับ
อขับไปสักพักก็มีอาการอย่างเงี้ยครับเบาดับ
ครับ
เลยคิดว่ามันไม่จบที่เครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยลองลงทุนอีกรอบหนึ่งเปลี่ยนเป็นโตโยต้าเครื่องโตโยต้าไปเลยอย่างเงี้ยครับเพื่อว่า
ครับเครื่องโตโยต้าเนี่ย
จะได้ จบปัญหา
ครับเครื่องโตโยต้าเนี่ยมีข้อดีครับ นะครับข้อดีตรงที่ว่าถ้าเกิดว่า wiring สายไฟขาดไป 1-2 เส้นเนี่ย รถวิ่งได้ นี่คือข้อดีของโตโยต้าช่างที่ทำไฟรู้ดีนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
นี่คือข้อดีของโตโยต้านะสายไฟไม่ครบเนี่ยเครื่องไปได้วิ่งดีนะครับแต่ถ้าเป็นนิสสันเนี่ยสายไฟไม่ครบเนี่ยงานเข้าเลย ไม่ครบแค่ 2เส้นหรือเส้นหนึ่งเนี่ยไปไม่ได้เลยครับเครื่องเดินไม่เรียบเลยนะครับเพราะฉะนั้นช่างดนถึงได้บอกนะครับว่าของท่านเนี่ยนะครับสิ่งที่ช่างดนสงสัยก็คือระบบไฟนะครับ
ครับ ครับ
wiring diagram wiring สายไฟถ้าครบ
ครับ
นะครับก็ต้องดูตรงคือเครื่องยนต์แบ่งออกเป็น2ส่วนง่ายๆเลย mechanic
ครับ
ก็คือพวกกลไกต่างๆแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ นะครับอิเล็กทรอนิกส์ก็เนี่ยพวกระบบไฟนี่แหละครับที่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นต้องเช็ค2ส่วนนี้นะครับถ้าในส่วนของ
ครับ ครับ
mechanic ก็จะเป็นพวกตัวชดเชยรอบเดินวาล์วเบนซินหรือปีกผีเสื้อ สกปรกก็ทำให้คุมรอบไม่อยู่ส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นระบบไฟครับล้วนๆเลยไม่มีอย่างอื่นปนเลย
ครับ อืม
นะครับมีแค่นี้ครับ2อย่างนี้ไม่หนีไปจากนี้แน่นอนครับต้องเช็ค1อย่าง1ใน2นี้มีปัญหาแน่นอนครับ
ครับ อ๋อครับครับ
ครับยินดีครับโอเคครับ
ยินดีครับผมครับสวัสดีครับ
ลองดูเบื้องต้นนะครับลองดูเบื้องต้นก่อนนะครับลองให้ช่างที่วางเครื่องเขาเช็คแก้ไขให้ก็ได้นะครับเพราะว่าคนที่วางเครื่องเขาจะทำเรื่องสายไฟด้วยนะครับแต่ถ้าสะดวกที่ช่างดนก็ได้ครับต้องรบกวนนัดคิวเข้ามาแต่ก็ไม่ทำไม่เสร็จในวันเดียวนะครับต้องใช้เวลาครับบางคันเนี่ย
อ๋อครับ อ๋อครับ ได้ครับ ได้ ได้
2-3 อาทิตย์ผมบอกไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับยินดีครับขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ